สวัสดีค่ะ พบกับครูมี
และครูกิฟต์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ ครูก็มีเกมที่ให้พวกเราไปฝึกในคาบที่แล้ว พวกเราไปฝึกกันมาหรือยังคะ ถ้าพวกเราฝึกมาแล้วงั้นทุกคนลุกขึ้นเลยค่ะ อ่ามาเต้นไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม บวกนั้นก็คือรวมเข้า ส่วนลบเรานั้นต้องเอาออก เดินตามมาทางนี้ครูจะบอก เดินตามมาทางนี้ครูจะบอกรวมเข้าเอาออกนั้นคิดอย่างไร โอเค ทุกคนเก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองค่ะ โอเค ทุกคนนั่งลงได้เลยค่ะ ค่ะ ในคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องการบวกการลบกันไปแล้วใช่ไหมคะคุณมี
ใช่ค่ะครูกิฟต์
ค่ะ แล้วการบวกคืออะไรคะนักเรียน
ใช่ค่ะ การบวกนะคะก็คือการนำเลขสองจำนวนมารวมกัน แล้วได้คำตอบที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วการลบล่ะคะครูกิฟต์
ค่ะ การลบนะคะก็คือการนำจำนวนสองจำนวนนะคะมาลบหรือหักออก แล้วได้คำตอบที่น้อยลงนั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะครูก็จะสอนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหา การบวก การลบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อหนึ่งกันเลยดีกว่า นักเรียนอ่านนะคะ ร้านค้าขายเสื้อราคา ตัวละ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาท ขายกางเกงราคาตัวละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาท ถ้าขายเสื้อและกางเกงได้ในหนึ่งชุด รวมร้านค้าจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่คะ นักเรียนคิดว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นการบวกหรือว่าการลบคะ ถูกต้องค่ะ เป็นการบวกนั่นเองค่ะ แล้วเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าอย่างไร เอาห้าหมื่น ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็เป็นการบวกใช่ไหมคะ บวกกับอะไร สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ เรารู้ประโยคสัญลักษณ์กันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาแก้โจทย์ปัญหากันเลยดีกว่า ร้านค้า ขายเสื้อ ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หน่วยเป็นบาท ต่อไป ขายกางเกง ราคา ตัวละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาท เติมเครื่องหมายบวกด้วยนะคะ ต่อไป ขายเสื้อ และกางเกง ได้หนึ่งชุด รวม ร้านค้า จะได้เงิน เป็นเท่าไหร่ ต่อไปเรามาบวกกันเลยดีกว่านะคะ สี่บวกสามเป็นเท่าไหร่ เป็นเจ็ด ต่อไป แปดบวกสี่เป็นสิบสอง มีทดด้วยนะคะ ทดหนึ่ง อ่า ต่อไป เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ มีทดหนึ่ง เป็นสิบ สิบห้า ทดหนึ่ง ต่อไป เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ มีทดเป็นสิบห้า สิบห้า ต่อไป ห้าบวกสองเป็น เจ็ด มีทดหนึ่งเป็น แปด คำตอบที่ได้ก็คือ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วยเป็น บาท ต่อไปเรามาตอบกันนะคะ ดังนั้น ขายเสื้อ และกางเกง ได้ หนึ่งชุด รวม ร้านค้า จะได้เงิน เขียนเป็นภาษาไทยนะ เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ หน่วยเป็นบาท โอเค เรียบร้อย
ค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้เรียนกับครูมีไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก งั้นเรามาดูโจทย์ปัญหาข้อที่สองกันเลยค่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ให้ครูฟังหน่อยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้นะคะ เราต้องทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อนค่ะ ในโจทย์ข้อนี้นักเรียนคิดว่าเป็นโจทย์ปัญหาการบวกหรือการลบคะ ทำไมถึงคิดว่าเป็นโจทย์ปัญหาการลบคะ เพราะว่าสังเกต keyword คำว่าเหลือใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าคำว่าเหลือจากโจทย์นะคะ ให้นักเรียนตีไว้ได้เลยนะคะ ว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาการลบนั่นเองค่ะ แล้วจากโจทย์ปัญหาข้อนี้ โจทย์ถามอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ ถามว่าบริษัทจะเหลือเงินกี่บาท แล้วโจทย์กำหนดอะไรมาให้นักเรียนบ้างคะ ใช่ค่ะ โจทย์กำหนดมาว่าบริษัทแห่งหนึ่ง มีรายได้จากการขายสินค้า เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นลำดับที่สองคืออะไรคะ จ่ายค่าไฟของบริษัทไป สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ถูกต้องค่ะ เมื่อเราเข้าใจโจทย์แล้วให้พวกเรานะคะ แสดงประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ค่ะ จากโจทย์ข้อนี้เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขียนสิ่งที่โจทย์ให้เป็นลำดับแรกก็คือ เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราได้คุยกันไปแล้วว่า โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกหรือการลบคะ การลบให้เราเขียนเครื่องหมายลบลงไปนะคะ ลบกับอะไรคะ สองหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมคะ เท่ากับช่องว่าง อ่า เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว ให้เราเขียนวิธีทำค่ะ วิธีทำในข้อนี้นะคะ ในบรรทัดแรกให้นักเรียนนะคะ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ลำดับแรกนั่นก็คือ ถูกต้องค่ะ บริษัท มีรายได้ใช่ไหมคะ จากอะไรคะ จากการขายสินค้า กี่บาทคะ เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท บรรทัดที่สองนะคะ เราจะเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ลำดับที่สองนั่นก็คือ อะไรคะ ถูกต้องค่ะ จ่ายค่าไฟ ของบริษัทใช่ไหมคะ ไปกี่บาทคะ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาท ในบรรทัดที่สองนะคะ เราต้องตั้งตัวเลขนะคะ ให้ตรงหลัก หลักหน่วยต้องตรงกับหลักหน่วย หลักสิบต้องตรงกับหลักสิบ หลักร้อยก็ตรงกับหลักร้อย หลักหมื่นและหลักพันก็ต้องตรงกันนะคะ เพื่อง่ายต่อการลบเลขนั่นเองค่ะ เราก็ใส่เครื่องหมายลบไปด้วยนะคะ อืม ส่วนในบรรทัดที่สามเราจะเขียนสิ่งที่โจทย์ถามนั่นก็คือ ถูกต้องค่ะ บริษัท จะทำไมคะ จะเหลือเงิน อ่า เราเขียนแค่จะเหลือเงินนะคะ กี่บาท หน่วยเราต้องมาใส่ด้านหลังนะคะ หน่วยเป็นบาทเนาะ อ่า เราก็ทำการลบได้หรือยังคะ ลบได้แล้ว อ่า เรามาเริ่มลบกันเลยค่ะ เก้าลบสี่เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้าถูกต้องค่ะ แล้วห้าลบหกสามารถลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ ถ้าลบไม่ได้เราต้องทำยังไงคะ ต้องยืม ยืมจากหลักร้อยใช่ไหมคะ ยืมมาเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบห้า สิบห้าลบหกเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเก้าใช่ไหมคะ เขียนไปเลยค่ะ เหลือเก้า ต่อไป หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่คะ เมื่อกี้โดนยืมไปแล้วเหลือ ศูนย์ อ่า เหลือศูนย์ ศูนย์สามารถลบหนึ่งได้ไหมคะ ลบไม่ได้ เราก็ยืมมาจากหลักหมื่น อ่า ยืมมาหนึ่งก็เป็น สิบใช่ไหมคะ อ่า เป็นสิบ สิบลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเก้า ถูกต้องค่ะ สามเมื่อกี้เดินยืมไปแล้วเหลือ เหลือสองใช่ไหมคะ สองลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่ง โอเค ถูกต้องค่ะ ต่อไป เจ็ดลบสองเหลือ เหลือห้า ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ เราต้องตอบว่าอย่างไรคะ ดังนั้น อ่า เขียนตอบเอาสิ่งที่โจทย์ถามในบรรทัดที่สามลงมาตอบได้เลยค่ะ บริษัท จะเหลือเงินใช่ไหมคะ เท่าไหร่คะ จะเหลือเงิน ห้าหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหม ห้าหมื่น เขียนเป็นเลขไทยนะคะ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หน่วยเป็นอะไรคะ เป็นบาท อ่า เราต้องใส่หน่วยได้ด้วยนะคะ โอเค จากโจทย์ข้อนี้มีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีคำถาม งั้นเรามาทำกิจกรรมกลุ่มกันเลยค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้เรียนรู้การแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปครูจะมีกิจกรรมกลุ่มให้นักเรียนได้ทำกัน ให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มกลุ่มละห้าคน หกกลุ่มด้วยกันค่ะ
ค่ะ นักเรียนแบ่งกลุ่มกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนแบ่งกลุ่มกันเสร็จแล้ว ให้นักเรียนนะคะ ส่งตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนออกมาหมุนวงล้อนะคะ โดยแต่ละวงล้อก็จะมีโจทย์ปัญหาทั้งการบวกและการลบนะคะ คละกันไป ให้นักเรียนนะคะออกมาหมุนวงล้อได้เลยค่ะ ต่อแถวกันมานะคะ คนที่หนึ่งหมุนได้เลยค่ะ อ่า ได้โจทย์สีฟ้า รับไปได้เลยค่ะ ต่อไปคนที่สองค่ะ อ๋อ ได้สีฟ้าเพื่อนได้ไปแล้วหมุนใหม่ โอเค ได้สีชมพู รับโจทย์ไปได้เลยนะคะ ต่อไปกลุ่มที่สาม ได้สีอะไรเอ่ยครูมี
อีกรอบได้ไหม
อีกรอบก็ได้ค่ะ มันอยู่ระหว่างกลางนะคะ โอเค ได้สีเขียว รับโจทย์ไปได้เลยค่ะ ต่อไป
อ่า
อ๋อ ได้สีม่วงนะคะ รับโจทย์ไปได้เลยค่ะ ต่อไปสองกลุ่มสุดท้าย อ่า ได้สีเหลือง ส่วนกลุ่มที่หกนะคะ ก็จะได้เป็นสี
สี
แดง โอเค รับไปได้เลยค่ะ ค่ะ ในแต่ละโจทย์แต่ละข้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะ นำไปที่โต๊ะของตนเองได้เลยค่ะ ค่ะ นักเรียนนั่งที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ครูนะคะก็จะให้ครูมีนะคะ แจกใบงานกลุ่ม โดยในใบงานกลุ่มนะคะ ก็จะมีประโยคสัญลักษณ์และวิธีทำ ให้นักเรียนนะคะ แสดงวิธีทำจากโจทย์ที่นักเรียนหมุนวงล้อได้เมื่อกี้นะคะ โอเค ครูมีแจกได้เลยค่ะ ครูให้เวลานักเรียนทำโจทย์ข้อนี้นะคะ เป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ อ่า นักเรียนทำเสร็จกันหรือยังคะ เสร็จแล้วทุกกลุ่มใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนทำกันเสร็จแล้วนะคะ ครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะ ออกมานำเสนอหน้าห้องเรียนนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะนำเสนอกันสองกลุ่มแรกก่อนนะคะ อ่า กลุ่มที่หนึ่งออกมาได้เลยค่ะโอเค นักเรียนกลุ่มที่หนึ่ง หนูสามารถอธิบายวิธีการทำมาได้เลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคิดว่าวิธีการแสดงวิธีทำของกลุ่มที่หนึ่งถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอเค กลุ่มที่หนึ่งกลับไปนั่งที่ได้เลยค่ะ ต่อไปกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองอธิบายวิธีการแสดงวิธีทำให้เพื่อนฟังได้เลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคิดว่ากลุ่มที่สองแสดงวิธีทำถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง โอเค ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเค กลุ่มที่สองสามารถกลับไปนั่งที่ได้เลยค่ะ
ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้รู้เกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาการบวก การลบของเพื่อนๆที่ออกมานำเสนอแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ครูมีใบงานให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้านค่ะ
ค่ะ โดยในใบงานนะคะ ก็จะมีคำถามให้นักเรียนเขียนตอบนะคะ โดยในใบงานจะมีคำถามว่า โจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ถามอะไร แล้วก็ให้นักเรียนแสดงวิธีทำให้ถูกต้องนะคะ โดยในแต่ละใบงานนะคะ ก็จะมีทั้งโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนั่นเองค่ะครูมี
ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้จบคาบแล้ว ไว้เจอกันใหม่คาบหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ